ของชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช ของชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
อีกสักครู่นะครับ
ยังคงเรียนเชิญทุกท่านยืนอยู่ค่ะ
สักครู่นะครับให้
ช่างภาพจะบันทึกภาพรวมนะคะ โดยถ่ายภาพจากบนเวทีลงไปด้านล่างเวที ซึ่งแล้วค่ะ
ไลฟ์นะครับทางช่องทาง เอ็น บี ยู Channel ของเรานะครับ โอ้ช่างเป็นภาพที่สวยงามเข้มแข็งนะครับ วันนี้พวกเรา
ท่าน ผู้บัญชาการตำรวจทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์ ท่านผู้บริหาร มหาวิทยาลัยนครพนม ทั้ง ฝ่ายทหารตำรวจด้วยนะครับที่ได้มาวันนี้ น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยนครพนม ขอเสียงหน่อยครับ น้องๆนักเรียนนครพนมวิทยาคมขอเสียงหน่อยครับ โอ้จะดังกว่าพี่ซะแล้ว ทักทายกันนะ อาจารย์เหรอ อาจารย์ขอเสียงอาจารย์ครับ อาจารย์เนี่ย เวลาถ่ายรูปเนี่ยชอบแย่งนักศึกษานะ จริงๆไปตามโรงเรียนเนี่ย คุณครูจะขอถ่ายรูปก่อน นักเรียนเอาไว้ทีหลัง พวกเธอไม่ต้องรีบหรอกให้ครูก่อนแล้วกัน ที่น้องวิทยากรพูดเมื่อสักครู่นี้ที่ว่า แม่ทัพ ไปสอบรอบที่สองเนี่ยคือ ไปว่ายน้ำเนี่ยจริงไหมนะ สอบว่ายน้ำ สอบผ่านข้อเขียนแล้ว เขาบอกว่า นักเรียนทั้งหลายสอบรอบสองพละสัมภาษณ์ตรวจโรค ให้นำกางเกงว่ายน้ำมาสอบว่ายน้ำด้วยทุกคน ด้วยความตื่นเต้น เอาละว่ากางเกงว่ายน้ำ ข้าพเจ้าก็ต้องไปหาตัวใหม่สักหน่อย ไปเดินซื้อกางเกงว่ายน้ำยี่ห้อแกนสปอร์ต เป็นกางเกง ที่สำหรับเตะฟุตบอลบ้านเราแหละ ในร้านค้าที่ หรูที่สุดที่เขามีห้อยลูกฟุตบอลพลาสติกขาย มีแหขาย มีอวนขาย แล้วก็ในนั้นจะมีกางเกง แกนสปอร์ตของปลอมขายด้วย ของปลอมนะ เพราะว่าของแท้ไม่มีตังค์ซื้อหรอก อย่างใหม่เอี่ยม พอถึงวันสอบว่ายน้ำเนี่ย เขาเตรียมอาหารเขาต้องให้โดดน้ำสี่เมตรก่อนค่อยลงไป แล้วค่อยว่ายน้ำไปกลับ ไปยี่สิบห้าเมตรกลับยี่สิบห้าเมตรนะ เขาต้องให้ให้โดดน้ำก่อนค่อยลอย ทดสอบกำลังใจว่างั้น พอไปเข้าคิว สำหรับโดดน้ำ ทำไมพวกมึงใส่กางเกงในมาสอบวะ เฮ้ย ทำไมกูใส่กางเกงถูกอยู่คนเดียว เพราะไม่เคยเห็นกางเกงว่ายน้ำ ในชีวิต พวกมึงทำไมใส่กางเกงในมาสอบ มันโป๊จะตาย นะ ปรากฏว่าตัวเองผิดอยู่คนเดียว นะ พอโดดก็ มันก็กางออก มันอาจจะด้วยเหตุผลนี้กำมังที่เขาไม่ให้ใส่กางเกงฟุตบอลมาโดด มาว่ายน้ำ มันกางออกครับ เกือบหลุดเหมือนกัน เสียเวลาเป็นสามวินาทีดึงกางเกงขึ้นเนี่ยนะ แล้วไปต่อ นี่คือความไม่รู้เรื่องเด็กบ้านนอกจริงๆ ไม่เคยเห็นเกงว่ายน้ำใส่ เราไปว่ายน้ำเราก็ใส่แต่กางเกงฟุตบอลนี่แหละ บ้านนอกเรานะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราอยู่ที่ไหนก็ได้ของประเทศไทย เป็นคนดีได้เหมือนกันหมด การเป็นคนดีซื่อสัตย์สุจริต ต่อประเทศชาติบ้านเมือง ย่อมได้รับเกียรติทุกสถาน เป็นคำพูดของพระกษัตริย์ไทยเคยพูดไว้ ท่านและพวกเธอจะไปไหน ถ้าเป็นคนดี เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนมีเมตตากับเพื่อนร่วมชีวิต กับเพื่อนร่วมงาน ถ้าเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีความ ไม่ลำเอียง รักลูกน้องเท่ากัน เสียสละ พวกเราจะได้เกียรติทุกที่ที่ไป เป็นความจริงที่ ไม่มีใครปฏิเสธ จำคำของ แม่ทัพไว้ว่ามันเป็นเรื่องจริง เกียรติยศศักดิ์ศรีนั้นอยู่ที่ตัวเราทำทั้งนั้น แม่ทัพอีกไม่กี่วันจะเกษียณอายุราชการ ยอมรับว่ามีหลายท่านติดต่อมาเพื่อให้ ไปเล่นการเมืองต่อ เพราะ มีคนรักเยอะเหมือนกันนะแม่ทัพ แต่ แม่ทัพไม่ไม่ถนัด ต้องขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เสนอมา เราขออยู่อย่างนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านที่เล่นการเมืองและท่านทำหน้าที่ไป ขออยู่อย่างนี้ เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็ รับใช้กองทัพบกในฐานะ เป็นที่ปรึกษาท่านผู้การทหารบก คอย ดูแลประเทศชาติอยู่ห่างๆแล้วก็ มาหาพี่น้องประชาชนคนไทยที่ ที่อยากจะเจอ ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นแม่ทัพ ยังอยู่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังอยู่กับพวกเรา บางคนบอกว่า จะไปไหนจะไปไหนนะอะไรอย่างนี้ครับ ยืนยันว่าไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ยังเป็นลุง ที่ เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ เหมือนเดิม วันนี้ที่มา ไม่ได้เตรียมอะไรที่จะ ไม่ได้อ่านข้อความไม่ได้มีอะไรมา ไม่เคยเตรียมตัว มีแต่ความจริงและ สิ่งที่ออกจากหัวใจเท่านั้นที่จะมา พูดให้ ท่านผู้มีเกียรติและก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาได้ฟัง ใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีจากนี้ หลังจากนั้นให้พวกเราถามยี่สิบนาทีที่เหลือสองชั่วโมงให้ถ่ายรูป เข้าใจครับเข้าใจว่า ผมก็อยากถ่ายรูปกับพวกเราทุกคน เห็นใจครับเห็นใจว่า แม่ทัพก็อยากถ่ายรูปกับพวกเรานะ พวกเราก็อยากถ่ายเหมือนกันมานี่ไม่ไม่ใช่ว่าพวกเราอยากถ่ายเหมือนกันแม่ทัพก็มองแล้วอยากถ่ายว่าอย่างน้อยๆก็เป็นที่ระลึก สี่คืนห้าวันที่ ลูกหลานทหารไทย พี่ๆคุณอาคุณลุง ทหาร หนุ่มบ้าง แก่บ้าง ได้ถือปืนไป ปกป้องอธิปไตยชายแดนไทยเขมร มันเกิดอะไรขึ้น